รับน้องเป็นไงทุกคนอ๋อหนูรู้แล้วทำไมหนูไม่ตื่น หนูร้องไห้เยอะมาก อ๋อใช่หนูรู้แล้วว่าทำไมทำไมไม่ตื่นทำไมง่วง คือหนูร้องไห้เยอะมากหนูตื่นมาหนูตาบวมปุ๋ย ตาบวมมากแล้วแบบวันนั้นเขาแบบมีถ่ายแบบถ่ายรูปรวมใช่ป่ะสภาพหนู เข้าใจป่ะเวลาหนูร้องไห้เยอะๆตอนเรียกอายหนูจะฉ่ำมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย โดยอัตโนมัติโดยที่แบบไม่ต้องไม่ต้องทำตาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาแต่ถ้าปกติจะเป็นอย่างงี้ใช่ป่ะถ้าเราร้องไห้มันจะอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะเห็นชัดขึ้นเราโดยที่เราไม่ต้องวาดร้องทำไมทุกคนคือแบบเหมือนแบบ ได้คุยกับทุกคนได้คุยกับรุ่นพี่ทุกคนได้แบบว่า รับน้องแบบจริงๆจังๆ ใครพูดซึ้งสุดทุกคนคือตอนแรกคุยกับใครคุยกับ พี่จ้อเข็มปะ ใช่พี่จ้อเข็มก็ยังไม่ร้องเอ้ยร้องยังยังไม่ร้อง พี่พีก็ยังไม่ร้อง มีคนหนึ่งที่ไม่รู้หนูร้องได้ยังไง ป้าเกตทุกคน เขาพูดว่าอุ้ยลืมลืมอีกแล้วคือที่เขาพูดลืมอีกตอนแรกเขาพูดตลกมาแบบ เข้าใจจริตใช่เข้าใจจริตพี่เกตใช่ไหมแต่ ก็แกสักพักเขาพูดคำหนึ่งว่าแบบ รู้ว่า ข้างนอกดูแบบเป็นคน เล่นๆหรอ รู้ว่าเป็นคน ข้างภายนอกดูแบบ แกไม่คิดอะไรแต่ที่จริงๆแล้วแกคิดข้างในแกคิดใช่ไหม ทำนี้แหละ จริงสารชีก็แบบเอ้ยไม่ใช่พี่พี่เขาก็แบบ ร้องทำไม ใช่ทุกคนปาเกตพูดคำนั้นแหละ ใช่ไหมหนูไม่ได้แต่หนูมาถามปาเกตหนูลืมอีกแล้วถ้าปาเกตบอกปาเกตจำได้ก็คือคำนี้แหละ พอปาเกตเสร็จต่อด้วย ต่อด้วยใครล่ะ ต่อด้วยใครไม่รู้แล้วก็ต่อด้วยพี่เออาร์ซึ่งพี่เออาร์เนี่ยพูดซึ้งมากทุกคน ร้องไห้ แล้วก็ต่อมาเป็นใคร เป็นพี่เป้สภาพหนูคือแบบ คือหนูคุยกับพี่เออาร์ใช่ป่ะคือแบบร้องไห้ฉ่ำมากเพราะว่าพี่เขาแบบดูแบบ อันนั้นมากใช่ป่ะเราก็ร้องไห้เยอะมากเสร็จแล้วคนต่อไปคือพี่เปเสร็จแล้วก็แบบ สภาพ ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรก็พูดซึ้งอยู่ดี ใช่ปาเกตปาเกตพูดคำนั้นแหละ ปาเกตงงหนูงงงงหมด ใช่ทุกคนคือการ deep talk อะไรแบบ มีอะไรก็แบบถามเขาแล้วก็แบบถามเขาปรึกษาเขานู่นนี่นั่น แบบอยากพูดอะไรก็พูด ปาเกตร้องไม่ร้องปาเกตไม่ร้องปาเกต ไม่ร้อง ปาเกตงงค่ะ ปาเกตงง ร้องทำไม